หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาต่อความสนุกกันนะคะ ใน episode ที่แล้วเราจบค้างไว้ที่ฮัวเสิงเจ๋อพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ แต่งตัวแบบเป็นฮูนาเออร์นะคะ มาหาเจ้าหลูลี่ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทคนเก่าเนี่ยแหละค่ะ เพื่อมาเล่าความจริงว่าเรื่องของเย่เจิ้นนะคะ ที่ไปอยู่กับเขาได้นั้นเกิดอะไรขึ้นค่ะ ในตอนนี้นางเอกของพวกเรานั้นออกจากบ้านหลังนี้ไปแล้วนะคะตระกูลเจ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อเลยนะคะเรื่องในการก่อน แต่ละฉากแต่ละตอนผุดขึ้นมาในสมองอีกครั้ง ถูกข้อสงสัยและรายละเอียดที่ไม่ชัดเจน ยามนี้ได้รับการคลี่คลายแล้ว แววตาของเจ้าหลูลี่เปลี่ยนไป ที่สุดก็เข้าใจทันที ฝ่าบาทในเมื่อทรงจับคนทั้งสองได้ และรู้ความจริงมานานแล้ว ยามส่งนางกลับคืนก็สามารถแจ้งกระหม่อมได้ กระหม่อมจะได้ไม่ต้องถูกหลอกอีกต่อไป และเอาใจออกห่างจากฮูหยิน แต่ฝ่าบาทกลับไม่ทรงกระทำ จนกระทั่งกระหม่อมกับฮูหยินอย่าขาดจากกัน ฝ่าบาทถึงค่อยมาบอกเรื่องราวเหล่านี้ ตั้งพระทัยจะทำอะไรกันแน่พะยะค่ะ เราตั้งใจจะทำอะไร เจ้าน่าจะเดาได้ไม่ใช่หรือ เจ้าหลู่ลี่หัวเราะเสียงต่ำ สหายร่วมรบแสนประเสริฐเรื่องในปีนั้นจะโทษฝ่าบาทคงไม่ได้ แต่เรื่องในวันนี้จะต้องมีฝ่าบาทเป็นผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังเป็นแน่ ฝ่าบาทโปรดฮูหยินของหม่อมฉันเข้าให้แล้วหรือ ตั้งแต่เมื่อไรเหตุใดฝ่าบาทถึงโปรดการใช้กำลังเข้าแย่งชิง แล้วเหตุใดถึงต้องสร้างความลำบากใจให้กระหม่อมด้วย แม้กระหม่อมจะบาปหนัก แต่การที่ฝ่าบาทขึ้นนั่งบัลลังก์ได้ก็เป็นเพราะความดีความชอบใหญ่หลวงของกระหม่อมนะพะยะค่ะ หัวเสิงเจอเค้นเสียงเย็นใช้กำลังเข้าแย่งชิงหรือ หากเรายังเป็นฮูนาเออในปีนั้นไม่ใช่หัวเสิงเจอในวันนี้ เราคงชิงตัวฮูหยินกลับวังไปนานแล้ว มีหรือจะนั่งพูดคุยกับเจ้าอยู่ที่นี่ เราไม่เคยบีบบังคับฮูหยิน นางหย่ากับเจ้าไม่ใช่เพราะหวังอำนาจนางเป็นคนเช่นไรเจ้าน่าจะรู้ดี หากไม่ใช่เพราะเจ้าทำให้นางสิ้นหวัง และหากไม่ใช่เพราะเจ้าทำร้ายนางอย่างลึกซึ้ง ถึงจะมีเย่เจิ้นสิบคน นางก็ไม่มีทางถอย สาเหตุที่เจ้าสูญเสียนางหาได้เป็นเพราะเราผู้ผลักดันอยู่เบื้องหลังไม่ แต่เป็นกรรมที่เจ้าทำไว้ต่างหาก หัวเสิงเจ๋อพูดไปพูดมาก็เดือดดาล ตวาดว่าการที่หูหยินได้แต่งงานกับเจ้า ความจริงเป็นเพราะเย่เจิ้นสั่งให้เจ้าชุนซีกับหลิวซื่อยุยงเจ้า หากไม่มีเจ้ามาแทรกกลาง เดิมนางสมควรเป็นเจ้าอีของเรา ยามนี้บางทีคงได้เป็นฮองเฮาไปแล้ว มีตำแหน่งเป็นมารดาของแผ่นดิน มีหรือจะต้องมาถูกเจ้าหลู่เกียรติที่ตระกูลเจ้า เดิมเย่เจิ้นสมควรจะเป็นภรรยาของเจ้า และฮูหยินก็สมควรเป็นฮองเฮาของเรา ยามนี้ก็ได้กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิมเท่านั้น ฮั่วเซิงเจ๋อลุกขึ้นยืน ผลักประตูจะเดินออกไปเอ่ยว่า เห็นแก่ที่เป็นสหายร่วมรบในปีนั้นจะเอ่ยเตือนเจ้าสักเรื่อง เย่เจิ้นไม่ใช่ตะเกียงไร้น้ำมัน สาเหตุที่มารดาเจ้าป่วยไม่ใช่เพราะคิดมากเกินไป แต่เป็นเพราะถูกวางยาพิษ ยาถอนพิษซ่อนอยู่ในห้องของเย่เจิ้น เราส่งคนไปค้นให้แล้ว ภรรยาของเจ้าเราส่งคืนให้เจ้าแล้ว ส่วนฆาตกรสองคนนี้ก็มอบให้เจ้าจัดการ พวกเราสองคนทำความเข้าใจกันแล้ว ถ้อยคำเหล่านี้เก็บอยู่ในใจเรามาหลายปี โล่งใจเสียที ในที่สุดวันนี้ก็ได้พูดจนหมดเปลือก เจ้าแค้นเย่เจิ้นได้แค้นเราได้ แต่มิอาจแค้นหูหยินได้ นางไม่จำเป็นต้องขอโทษเจ้า แม้เราจะไม่ได้นางมาครอง แต่จะไม่ยอมให้ผู้ใดเข้าใจนางผิด เจ้าหลู่ลี่ไล่ตามไปที่ระเบียงทางเดิน เห็นเงาร่างสูงใหญ่ของคนผู้นั้น ล้อมรวมกับแสงยามเย็นสีเทาอ่อนแล้ว สุดท้ายได้แต่กัดฟันกรอดจนเลือดไหลออกมาสายหนึ่ง ไม่มีแล้ว ไม่มีเหลืออะไรอีกแล้ว ความทรงจำที่งดงามที่เขาเฝ้าเก็บรักษาไว้ อย่างทนุถนอม ได้กลายเป็นเรื่องหลอกลวงและหลอกใช้ ไม่ง่ายเลย กว่าจะได้สติไม่ทันได้ชดเชยหรือกอบกู้ ก็กลายเป็นความว่างเปล่า เขาคิดว่าการสูญเสียเย่เจิ้นเท่ากับสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง โดยมองไม่เห็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในมือ กลับต้องมาพังพินลงอีกครั้ง เพราะความลังเลเพียงชั่วครู่ สวรรค์ลิขิตหรือไม่ สามารถหลอกคนได้ก็มีแต่คนประเภทเดียวกันเท่านั้น แลกของล้ำค่ากับของสกปรก เขาโทษใครไม่ได้ ได้แต่โทษตนเองที่มีตาแต่หามีแววไม่ ครั้นคิดถึงมารดา เขาก็มิกล้าเสียใจในสิ่งที่ตนกระทำอีกต่อไป รีบสั่งให้ลูกน้อง จับคนเผ่าเหมียวผู้นั้นไปขัง แล้วไปที่ห้องของเย่เจิ้น เพื่อค้นหายาถอนพิษอีกครั้ง คนตระกูลเย่สนใจแต่ผลประโยชน์ ไร้คุณธรรมน้ำมิตร เย่เจิ้นที่ไม่เหลืออะไร ย่อมต้องคว้าสินเดิมที่บ้านไว้ ไม่ปล่อยเป็นแน่ ยามนี้คงกำลังตั้งใจ ตรวจสมุดบัญชี นางคงวุ่นวายถึงกลางดึกค่อยกลับห้อง เจ้าหลูลี่ไม่ได้ทำให้ใครตกใจ ผลักประตูแล้วค้นหาทั่วห้อง เป็นอย่างที่คาดไว้ค้นเจอกล่องไม้ที่อยู่ในช่องลับในตู้เสื้อผ้าจึงให้คนเผ่าเหมียวผู้นั้นยืนยันอีกครั้งหลังจากที่ได้รับการทรมานมาแล้วต่างๆนานาฉะไหนเลยคนเผ่าเหมียวจะกล้าปิดบังครั้นเขาจับชีพจรหูหยินผู้เฒ่าแล้วก็สั่งให้คนไปตามท่านหมอมาตรวจสอบยาถอนพิษอย่างรีบร้อน พอท่านหมอยืนยันว่ายาถอนพิษไม่มีพิษถึงค่อยให้หูหยินผู้เฒ่ากลืนลงไปพร้อมน้ำไม่ถึงสองเคอนางก็ได้สติอ้าปากกล่าวว่าข้าต้องการลูกสะใภ้ของข้ารีบไปพาลูกสะใภ้ของข้ากลับมาหากไม่มีซูอี้คอยดูแลข้ายามแก่เฒ่าจนกระทั่งเสียชีวิตข้าคงนอนตายตาไม่หลับเจ้าลูกไม่รักดีวันนั้นที่เย่เจิ้นกลับมาข้าให้เจ้าส่งนางออกไปโดยเร็วที่สุดเจ้ากลับไม่ฟังเจ้าไม่ฟังเลยช่างเถิดเช่นนี้ก็ดีแล้วข้าจะได้ตายอยู่ที่นี่จะได้ลงไปขอโทษท่านพ่อของเจ้าเสียงร่ำไห้เศร้าโศกทำลายหัวใจของเจ้าหลู่ลี่จนแตกละเอียดและทำลายเยื่อใยเสี้ยวสุดท้ายที่เขามีต่อเย่เจิ้นลง แม้เป็นพิษที่ออกฤทธิ์ช้าแต่ก็ยังทำร้ายร่างกายอยู่ดีฮูหยินผู้เฒ่าร่ำไห้อยู่ครู่หนึ่งก็ผลอยหลับไปใบหน้าที่แก่ชราดูซีดเซียวกว่าเดิมภายในเวลาสามเดือนเส้นผมที่เคยเป็นสีดอกเลาก็เปลี่ยนเป็นสีเงินยวงราวกับใกล้ตายเจ้าหลู่ลี่นั่งอยู่ข้างเตียงเงียบๆในใจเหมือนมีมีดมากรีดเฉือนเจ็บปวดยากจะทานทน ผ่านไปครึ่งชั่วยามเขาค่อยนึกถึงเย่เจิ้นที่ยังคงยุ่งอยู่ที่คลังเก็บสมบัติมุมปากปรากฏรอยยิ้มยันยามนี้ท้องฟ้ามืดสลัวแล้วโคมไฟที่แขวนเรียงรายอยู่ใต้ชายคาถูกจุดให้สว่างบ่าวไพร่เดิมที่เย่เจิ้นเรียกกลับมาคอยถือตะเกียงคนละดวงเพื่อทำให้ที่เนี่ยสว่างมากขึ้นเพราะกลัวว่าเย่เจิ้นที่ตั้งใจตรวจบัญชีจะดูที่ใดผิดพลาดไปจนเป็นฝ่ายเสียเปรียบในมือของเจ้าหวังซูถือสมุดบัญชีปึกหนึ่งแล้วเดินวนรอบตัวนางแววตาเต็มไปด้วยความเลื่อมใสเจ้าฉุนซียืนพิงกรอบประตูสีหน้าเยาะยัน หยุดเถิดกวนซูอี้ไม่มีทางระโมบของของท่านหรอก ของสกปรกเหล่านี้มีหรือนางจะต้องตา เอาความคิดตนเองมาตัดสินผู้อื่นหากเปลี่ยนท่านเป็นนางห้องเก็บสมบัตินี้เกรงว่าคงถูกขนย้ายไปหมดแล้วกระมัง มีหน้าท่านถึงได้เคร่งเครียดเช่นนี้ พี่สาวเหตุใดถึงพูดกับมารดาเช่นนี้ ทรัพย์สินและสิ่งของเคยผ่านมือของผู้อื่นไปแล้วครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ต้องตรวจสอบให้ดีหรอกหรือ ของเหล่านี้เป็นของมารดา นางเอากลับคืนมาก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เจ้าหวังซูรีบกล่าวสวนทันที เจ้ามันโง่ เจ้าคิดว่านางเป็นแม่บังเกิดเกล้าของเจ้า แล้วจะปฏิบัติต่อเจ้าด้วยความจริงใจเช่นนั้นสินะ เจ้าฉุนซีโกรธจนตัวสั่น ตลอดสามเดือนนี้นางถูกเย่เจิ้นบีบบังคับทุกทาง รวมทั้งมอบอำนาจในการดูแลบ้านให้ ยิ่งทำให้เห็นตัวตนที่แท้จริงของมารดาเพิ่มมากขึ้น เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง นางหักหลังได้ทุกคน ไม่สนอะไรทั้งสิ้น นางช่างไร้หัวใจ พี่สาวท่านถูกกวนซื่อหลอกแล้ว ท่านดูสิ นางปฏิบัติต่อข้าอย่างไร ถึงกับให้คุณชายใหญ่ตระกูลเจ้าอย่างข้าไปเข้าเรียนที่สำนักศึกษาส่วนตัว และให้ข้าอยู่ร่วมกับกลุ่มเด็กยากจน แล้วข้าจะมีอนาคตที่ก้าวหน้าได้อย่างไร ท่านพ่ออุตส่าห์ใช้เงินจำนวนมาก เชิญท่านอาจารย์หลี่ผู้มีความรู้มากมาสั่งสอน แต่เขาเกือบจะจากไปเพราะนาง นางตั้งใจเลี้ยงข้าให้เป็นคนไร้ประโยชน์ ใช้การไม่ได้เพื่อเป็นหินรองเท้าให้บุตรชายของนาง นางไปแล้วพวกเราห้าคนถึงจะสามารถใช้ชีวิตอย่างราบรื่น ท่านบอกว่าข้าโง่งม ท่านต่างหากที่โง่งม แม้แต่คนดีคนเลวคนนอก คนในครอบครัวยังแยกแยะไม่ได้ สามเดือนของการล้างสมอง ก็เพียงพอจะทำให้เจ้าหวังซูระแวงมารดาเลี้ยง แล้วหันไปเชื่อฟังมารดาที่แท้จริง เจ้าฉุนซีถึงกับพูดอะไรไม่ออก ขนาดจะสะบัดแขนเสื้อเดินจากไป กลับเห็นท่านพ่อยืนอยู่ในมุมมืดสลัว ดวงตาคู่นั้นคล้ายมีเมฆหมอกนับไม่ถ้วน แต่กลับเจิดจ้าจนน่าตกตะลึง เขาค่อยๆสาวเท้าเดินเข้ามา ถามเสียงอบอุ่นว่าตรวจสอบดีแล้วใช่หรือไม่ มีของหายหรือไม่ เย่เจิ้นตอบยังไม่พอใจว่ายังไม่มีอะไรหาย หากหายไปจริงๆนางจะรีบบุกไปที่ตระกูลกวน แล้วฉีกหนังหน้าของกวนซูอี้ ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุใด นางกลับแค้นกวนซูอี้ แค้นเข้ากระดูกดำ ฟ้ามืดแล้ว วันพรุ่งค่อยมาตรวจใหม่เถิด พวกเจ้าตามข้ามาที่ห้องโถง ข้ามีเรื่องจะพูดด้วย เขาเดินนำไปก่อน ไม่เหลือช่องว่างให้ผู้ใดปฏิเสธ เย่เจิ้นขยิบตาให้บ่าวไพ่ก่อนเดินตามหลังไป ในเมื่อไม่มีของหาย นางก็จะทำลายสักสองสามชิ้น แล้วไปหาเรื่องกวนซูอี้ ดูสิว่านางจะจัดการอย่างไร ในห้องโถงจุดเทียนไขไว้มากมาย และยังมีบุรุษสองคนคุกเข่าอยู่บนพื้น ถูกจับมัดมือไพล่หลังอย่างแน่นหนา ทันทีที่ได้ยินเสียงฝีเท้าก็อดหันไปมองอย่างหวาดกลัวไม่ได้ บังเอิญว่าสบตาเย่เจิ้นเข้า นางสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ จากนั้นเหงื่อไหลโซมกายจนเปียกชุ่มไปทั้งแผ่นหลัง คนเผ่าเหมียวผู้นั้นนางไม่เคยเจอ แต่กุนซือกับคุ้นเคยเสียยิ่งกว่าคุ้นเคย ปีนั้นหากไม่ใช่เพราะคนผู้นี้วิ่งได้เร็ว ป่านนี้คงกลายเป็นกระดูกไปนานแล้ว เจ้าหลูลี่จับเขามา หรือจะรู้อะไรเขาแล้ว เย่เจิ้นจับกรอบประตูอยู่เนิ่นนาน มิกล้าเดินเข้าไป เจ้าหวังซูเห็นสีหน้าของมารดาผิดปกติ ก็รีบเข้าไปพยุง แล้วกึ่งลากกึ่งดึงนางเข้าไปในห้อง เจ้าหลูลี่ยกไหสุราที่เหลือครึ่งไหขึ้นมาดื่มอึกใหญ่ ฮัวเสิงเจ๋อพูดถูกต้อง ยามนี้เขาจำต้องการของสิ่งนี้ มือเท้าเย็นเฉียบ เลือดเย็นแต่หัวใจไม่เย็น เพราะหัวใจของเขาถูกเย่เจิ้นเหยียบย่ำจนเป็นผุยผงไปนานแล้ว พ่อคิดมาเนิ่นนานแล้ว สมควรจะให้พวกเจ้ารู้ว่ามารดาของตนเองเป็นคนอย่างไร ดีหรือไม่ พ่อคิดจะส่งนางออกไปอย่างลับๆ แล้วปล่อยให้นางตายอยู่ข้างนอกเงียบๆ แต่ก็กลัวว่าพวกเจ้าจะซักถามพ่อถึงร่องรอยของนาง และเอาแต่ตามหานางตลอดชีวิต คิดถึงนางจนไม่ยอมปล่อยวาง ความทุกข์ทรมานเนี้ยพ่อทนมาพอแล้ว ไม่อยากจะให้พวกเจ้าทำผิดซ้ำรอยเดิม ภายในห้องอวนไปด้วยกลิ่นสุราฉุนแรงที่ออกมาจากปากของเจ้าหลูลี่ ท่านพ่อ ท่านกำลังพูดเรื่องใดขอรับ ใบหน้าของเจ้าหวังซูเต็มไปด้วยความสงสัย เจ้าฉุนซียิ่งก้มหน้าต่ำลง พ่อพูดอะไรเช่นนั้นหรือ คิดว่าพี่สาวเจ้าคงรู้ดี เจ้าหลูลี่ปิดประตูปิดหน้าต่าง กล่าวช้าๆทีละคำว่า เรื่องเนี้ยต้องพูดตั้งแต่ต้น พวกเจ้าฟังเงียบๆ ห้ามพูดแทรกเด็ดขาด ข้าไม่อยากให้พวกเจ้าต้องมาแบกรับเรื่องราวในอดีตที่เหลือทนเหล่านั้น ทว่าก็ไม่เต็มใจจะให้พวกเจ้าถูกมารดาบังเกิดเกล้าหลอกใช้ สุดท้ายต้องมาตายโดยไม่รู้สาเหตุ หากพวกเจ้าเข้าใจว่านางอ่อนแอ น่าสงสารต้องการการปกป้องนั่นผิดมหันต์แล้วเอ่ยถึงเรื่องใจดำวางอุบายลอบทำร้ายทั่วทั้งแคว้นเกรงว่าจะไม่มีผู้ใดทัดเทียมเมื่อเปลวเทียนสั่นไหวเงาก็วูบไหวเขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในปีนั้นจนจบแม้แต่เรื่องที่ฮูหยินผู้เฒ่าถูกวางยาพิษจนสลบสลายไม่ได้สติก็ไม่มีขาดตกบกพร่องใบหน้าของเจ้าฉุนซีเต็มไปด้วยความมึนชาเจ้าหวังซูราวกับถูกฟ้าผ่าตกใจจนควันกระเจิง เป็นไปไม่ได้ท่านพ่อจะต้องถูกกวนซื่อหลอกแล้วเจ้าหวังซูหันไปดึงเย่เจิ้นกล่าวเร่งว่าท่านแม่ข้าเชื่อท่านวันนั้นข้าเห็นท่านนายหญิงใหญ่กับตานางยังสบายดีท่านแม่จะเป็นนางได้อย่างไร เย่เจิ้นสายหน้าหลั่งน้ำตาพลางกอดบุตรชายราวกับว่าทนรับเรื่องใส่ร้ายป้ายสีเนี้ยไม่ได้ แต่ในใจนางรู้ดีเมื่อมีพยานบุคคลเจ้าหลู่ลี่คงไม่ให้อภัยนางแล้วเป็นแน่ คำโกหกที่นางพยายามกุขึ้นเหล่านั้นสามารถหลอกได้เพียงเจ้าหวังซูเท่านั้น ท่านคิดจะทำอะไรกับข้าเสียงของนางหยาบราวหินทรายในเมื่อไม่ส่งข้าออกไปหรือคิดจะให้อาการป่วยของข้ากำเริบจนตายท่านไม่กลัวว่าบุตรชายจะแค้นท่านหรืออาการป่วยกำเริบจนตายหรือจะเป็นไปได้อย่างไรจู่ๆเจ้าหลู่ลี่ก็หัวเราะบางทีเจ้าอาจยังไม่รู้สิ่งที่เจ้าต้องการที่สุดซูอี้ได้ไปครองแล้วข้าอยากให้เจ้าเห็นภาพเหตุการณ์ในวันนั้นกับตาตนเองและอยากรู้นักว่าเจ้าจะมีสีหน้าอย่างไร ก่อนหน้านี้ท่านแม่ป่วยเป็นโรคอะไรเจ้าก็ป่วยเป็นโรคนั้นเถิดนอนป่วยอยู่บนเตียงดีๆเรื่องอาหารการกินตระกูลเจ้าไม่มีทางละเลยเจ้า เขาดื่มสุราอีกอึกก่อนหันไปมองเจ้าหวังซูน้ำเสียงเยียบเย็นพ่อรู้ว่านิสัยของเจ้าเหมือนกับพ่อตาบอดใจบอดเป็นตัวอย่างของการไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา ในเมื่อเจ้าคิดว่านางดีต่อเจ้าอาจารย์หลี่ที่นางเชิญกลับมาพ่อก็จะไม่เลิกจ้างเด็กรับใช้ที่นางเรียกกลับมาพ่อก็จะไม่ขายออกไปเจ้าก็เดินตามเส้นทางที่นางวางเอาไว้ให้เจ้าเถิดเมื่อถึงเวลานั้นจะเป็นมังกรหรือเป็นแมลงประเดี๋ยวก็จะรู้เองหากเจ้าไม่รู้สำนึกพ่อก็จะไม่สนใจเจ้าแม้แต่วันเดียวเจ้าจะได้ไม่ต้องมาบอกว่าพ่อใส่ร้ายนางแล้วทำร้ายเจ้าเจ้าหลูลี่เมาแล้วครึ่งหนึ่งหันไปมองบุตรีแล้วหัวเราะตอนแรกเจ้าเหมือนเย่เจิ้นมากที่สุดช่วยนางปิดบังพ่อทำให้พ่อต้องตกอยู่ในสภาพเช่นวันนี้บัดนี้เจ้ากลับยิ่งเหมือนสูอี้มากขึ้นเรื่อยๆเข้มแข็งกล้าหาญเด็ดขาดรู้จักผิดชอบชั่วดี ดีดีอย่างยิ่งตระกูลเจ้าของข้านับว่าไม่ได้ถูกเย่เจิ้นทำลายจนสิ้นไปเถิดออกไปให้หมดขอข้าอยู่คนเดียวเงียบๆสักพักเขาพูดไม่ทันขาดคำก็มีบ่าวขาเป๋สองคนผลักประตูเข้ามาแล้วลากเย่เจิ้นที่มีท่าทางหวาดกลัวออกไปเจ้าหวังซูตกตะลึงสุดท้ายยังวิ่งตามออกไปปากก็เอาแต่ตะโกนว่ามารดา ยามนี้เจ้าชุนซีเสียใจอย่างยิ่งกล่าวเสียงสั่นเครือว่าท่านพ่อปีนั้นท่านเมาสุราจนทำให้เสียงานใหญ่ยามนี้คิดจะทำผิดซ้ำรอยเดิมอีกหรือเจ้าคะท่านอย่าให้กวนซูอี้มาดูถูกท่านได้เจ้าค่ะ ถ้อยคำประโยคนี้ดุจค้อนหนักที่ทุบเตือนสติเจ้าหลูลี่และราวกับคนที่จะตกจากหน้าผาแต่คว้าเถาวัลย์เอาไว้ได้เส้นหนึ่งทำให้ไม่ตกลงไปเพื่อไม่ให้ร่างกายแหลกเหลวเขาโยนไหสุราทิ้งพึมพำว่าใช่เจ้าพูดถูกต้องพ่อจะให้ซูอี้มาดูถูกไม่ได้เด็ดขาดพ่อจะไปอาบน้ำแล้วเข้านอนวันพรุ่งต้องไปพูดคุยเรื่องค้าขายที่หลิวโจวพ่อจะฟื้นฟูตระกูลเจ้ากลับมาอีกครั้งทหารเดนตายที่แก่ชราในจวนและเด็กกำพร้าเหล่านั้นในหมู่บ้านกำลังรอให้พ่อเลี้ยงดูอยู่เฮ้อลูกจะพยุงท่านกลับไปท่านนอนสักตื่นวันพรุ่งตื่นมาแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองเจ้าค่ะ หัวใจที่แขวนตึงของเจ้าฉุนซีว่างลงได้เสียทีน้ำตาพลันพลั่งพลูออกมาที่แท้รักคนเช่นไรก็ได้รับการตอบแทนเช่นนั้นความรักที่ผิดพลาดก็มีแต่ความผิดหวังความรักที่ถูกต้องแม้จะประสบกับความสูญเสียแต่ก็ยังคงหลงเหลือความกล้าหาญที่ไร้ที่สิ้นสุดตระกูลกวนกวนซูอี้กินข้าวเสร็จก็เดินย่อยอาหารเป็นเพื่อนหมู่มู่กับท่านปู่ที่ลานบ้านสองสามรอบจากนั้นก็วิ่งไปฝึกคัดอักษรที่ห้องหนังสือกับท่านพ่อหลังจากนี้เจ้าตัดสินใจจะทำอย่างไรต่อไปกวนอินฉีปูกระดาษเฉียนจือแผ่นหนึ่งแซงถามอย่างไม่ใคร่ใส่ใจนักอ้าวล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะก็สงสารเจ้าหลูลี่นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามทุกค่าของความโง่ก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะคะก็เอาเป็นว่าตอนนี้ยายเย่เจิ้นก็ต้องโดนพิษที่ตัวเองนั้นเอาไปวางยาแม่สามีอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็นอนติดเตียงแน่ๆค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ